วันนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศตรุษจีนที่ต่างประเทศบ้าง แผ่นดินใหญ่ที่จีน ฝั่งของไทยเราเนี่ยมีเงินดิจิตอลอาจจะใช้ไม่ได้อะเงินเฟสสองเฟสสามก็ว่ากันไป ฝั่งของจีนเองก็มีการแจกเงินในช่วงเทศกาลตรุษจีนเช่นเดียวกัน เขาเรียกว่าคูปองเงินสดครับ ก็แจกในช่วงตรุษจีนนี้แหละ เพื่อที่กระตุ้นเศรษฐกิจจับจ่ายใช้สอยของประชาชนในช่วงนี้ให้ออกมาซื้อของครับ สำนักข่าวบูมเบิร์กเนี่ยรายงานว่าเมืองต่างๆในจีนเนี่ยกำลังเร่งแจกเงินอุดหนุนแบบคูปองลดราคาในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลตรุษจีนตลอด แปด วันในปีนี้ครับ เพื่อกระตุ้นให้คนออกมาจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น โดยเฉพาะสินค้าและบริการต่างๆ ก็หวังว่าจะเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีน และจากปีที่แล้วยอดขายเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในประเทศเนี่ยพุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ถึง หนึ่ง ล้านล้านหยวนครับ เพื่อกระตุ้นให้คนออกมาใช้จ่ายมากขึ้น เซี่ยงไฮ้จึงได้ประกาศแจกคูปองอีกครั้งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังจากมีรายงานว่ายอดขายค้าปลีกเนี่ยลดลงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบกว่า สี่สิบ ปีที่ยอดขายลดลงแบบนี้ ก็เศรษฐกิจอาจจะซบเซา ทางการจีนเนี่ยก็เลยมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจครับ ความนิยมในการใช้คูปองลดราคาในจีนก็ตอนนี้ต้องบอกว่ามาแรงมากๆ โดยในช่วงปลายเดือนที่ผ่านมา มีคนกว่า สิบ ล้านคนแห่ไปขอรับคูปองจากส่วนลดจากร้านค้าต่างๆในมณฑลหูเป่ย แต่ว่าเพราะมีคนสนใจเยอะครับ คูปองเนี่ยก็จะหมดเกลี้ยงภายในเวลาไม่กี่นาทีหลังจากที่รัฐบาลเปิดให้ขอ นอกจากนี้ก็เคยมีเว็บไซต์หนึ่งเนี่ยได้แจกตั๋วหนังราคาถูกจำนวน สามสิบ ล้านใบ และปรากฏว่าตั๋วเนี่ยหมดเกลี้ยงภายในแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองครับ ย้อนไปเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาปีที่แล้วเนี่ยเซี่ยงไฮ้เขาเปิดตัวโครงการ แจกคูปองอิเล็กทรอนิกส์หรือเขาเรียกว่า e-คูปองครับ มูลค่ามหาศาลถึง ห้าร้อย ล้านหยวนเลย ก่อนวันหยุดยาวสัญชาติจีน เพื่อกระตุ้นให้คนออกมาใช้จ่ายในโรงแรม ร้านอาหารและโรงภาพยนตร์ ซึ่งเป็นโครงการแจกคูปองที่มากที่สุดสำหรับท้องถิ่นจีนที่เคยมีมาเลย นอกจากนี้รัฐบาลจีนก็ได้ออกมาตรการกระตุ้นการใช้จ่ายภายในประเทศ โดยเน้นไปที่การให้ประชาชนเนี่ยนำรถยนต์และเครื่องใช้ไฟฟ้าบางประเภท มาแลกซื้อใหม่ ซึ่งเดิมทีเนี่ยมีอยู่แปดประเภท
ถึงที่那个过年前呢来到这。
แต่ว่าต่อมาก็ขยายเป็น สิบสอง ประเภทครับ ก็ หลายๆคนก็วิพากษ์วิจารณ์ก็ไม่ต่างจากประเทศไทยอ่ะพอรัฐบาลประกาศบอกว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตจำกันได้ไหมตอนนั้น ที่จีนก็เช่นเดียวกันครับ ช่วงที่เศรษฐกิจจีนเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าชะลอตัวก็เป็นความท้าทายของรัฐบาล ในการกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยให้มากขึ้น โดยเฉพาะชนชั้นกลางเนี่ยต้องบอกว่าก็จะมักประหยัดเงินกัน แต่ว่าผลลัพธ์เนี่ยก็อาจจะยังไม่เป็นที่น่าพอใจที่รัฐบาลล้อนแคมเปญนี้ออกไป เนื่องจากระบบประกันสังคมของจีนเนี่ยยังไม่แข็งแรงพอทำให้ชาวจีนส่วนใหญ่เขาออมเงิน เพื่อเตรียมรับมือกับความไม่แน่นอนในอนาคต ปัจจุบันครัวเรือนชาวจีนก็ออมเงินถึงหนึ่งในสามของรายได้เลยทีเดียวครับ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนี้ก็ต้องบอกว่า ใช้จ่ายอาจจะเพียงแค่เปลี่ยนรูปแบบการบริโภคไปสู่สินค้าที่ได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาล แต่ก็ไม่ได้ส่งผลดีต่อการเติบโตเศรษฐกิจในภาพรวมขนาดนั้นครับ แม้ว่าการแจกคูปองเงินสดเนี่ยจะเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้คนออกมาใช้จ่ายเงินมากขึ้นก็จริง แต่อาจจะเกิดผลกระทบได้แค่ในระยะสั้นๆเท่านั้น ระยะยาวเนี่ยก็อาจจะแก้ปัญหาไม่ได้ครับ ซึ่งเขาก็มีการคาดการณ์ว่ารัฐบาลจีนเนี่ยจะต้องเพิ่มงบในการอุดหนุนสินค้าต่างๆมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากนี้ครับ
以及我们的这个潮玩啊，赛博风，无论是有小孩、老人还是年轻人，
อืมค่ะก็เป็นความท้าทายในระยะยาวด้วยแม้ว่าระยะสั้นอาจจะได้ผลแต่ระยะยาวเนี่ยจะมีมาตรการอะไรนะคะ
อืม ครับ อืม ใช่ครับ ก็นั่นแหละ ไม่ต่างจากบ้านเรานะบ้านเราก็มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมามากมาย
อืม
ฝั่งจีนก็เช่นกัน
ค่ะ
ต้อนรับตรุษจีนแบบนี้ก็เชื่อว่าน่าจะคึกคักพอสมควรรวมถึงบ้านเราด้วย ไปต่อกันที่ฝั่งญี่ปุ่นครับ ไปที่ประเทศญี่ปุ่น ข่าวนี้ต้องบอกว่าในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมานี้ก็สะเทือนวงการ ไม่ใช่แค่ในญี่ปุ่น แต่ว่าทั่วโลกก็จับตามองเช่นเดียวกันกับกรณีของฟูจิทีวี ฟูจิทีวีเนี่ยเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ติดตามสถานการณ์เนี่ยวันสองวันมานี้ต้องบอกว่าเป็นข่าวใหญ่ ก็ย้อนความสั้นๆให้คุณผู้ชมสำหรับใครที่ไม่ได้ติดตามข่าวนี้มาก่อนฟูจิทีวีเนี่ยมีกรณีถูกออกมาแฉว่าบังคับให้พนักงานหญิง ผู้ประกาศหญิงพิธีกรหญิงเนี่ยต้องไปบำเรอทางเพศนั่นเองให้กับคนใหญ่คนโตระดับสูง
อืม
ก็ทั้งถูกบังคับบางคนก็ไม่ได้ยินยอม ล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มีการออกมาแถลงข่าว แต่การแถลงข่าวนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้ประชาชนชาวญี่ปุ่นเนี่ยพอใจ เพราะรู้สึกว่ามันมีเงื่อนงำต่างๆนานาล่าสุดเมื่อวานมีการแถลงข่าวอีกรอบ แต่การแถลงเมื่อวานนี้ต้องบอกว่ามาราธอนครับคุณผู้ชม แถลงข่าวใช้เวลา สิบ กว่าชั่วโมง สิบ ชั่วโมงนี่มันโอ้โหมากกว่าดูซีรีส์เรื่องหนึ่งเลยดูกันเป็นแบบสิบตอนเลยทีเดียว เดี๋ยวพาไปไล่เลียงตั้งแต่เริ่มแรกครับ เรื่องอื้อฉาวนี้ต้องบอกว่าสะเทือนวงการโทรทัศน์ญี่ปุ่นครับสำหรับกรณีฟูจิทีวีที่มีการออกมาแฉว่ามาซาฮิโร่นากาอิคนนี้นี่เป็นพิธีกรชื่อดัง ถูกกล่าวหาว่าล่วงละเมิดทางเพศพนักงานผู้หญิงคนหนึ่งเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม บริษัทเนี่ยต้องบอกว่ารู้เห็นและก็พยายามปกปิดเรื่องอื้อฉาวนี้มาโดยตลอด ก็นำไปสู่การแถลงข่าวที่ให้สัมภาษณ์ยาวนานกว่า สิบ ชั่วโมงเมื่อวานนี้ ล่าสุดก็คือไม่ว่าจะเป็นสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเนี่ยถอนตัวมากกว่า เจ็ดสิบ แบรนด์แล้วในตอนนี้ก็คือถอนโฆษณาออกไป มาซาฮิโร่นากาอิถูกแฉเรื่องนี้จุดเริ่มต้นมันมาจากที่อ่ะย้อนกลับไปมาซาฮิโร่เนี่ยเขาเป็นอดีตบอยแบนด์ชื่อดังวง สแมป นี่คนนี้ ปัจจุบันเขาก็ผันตัวมาเป็นพิธีกรรายการให้กับฟูจิทีวีคนนี้ก็อายุประมาณ ห้าสิบ กว่าแล้วครับ ซึ่งหลังจากเกิดเรื่องเนี่ยก็มีการไกลเกลี่ยกันครับก็เขาออกมาเปิดเผยเองว่ามีการ ไกลเกลี่ยจ่ายเงินให้ไปแล้วกว่าเก้าสิบล้านเยนหรือราวๆสิบเก้าล้านห้าแสนบาทเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่มันมีการจัดงานขึ้นมาของภายในของทีวีฟูจิทีวีเป็นการรับประทานอาหารค่ำระหว่างผู้บริหารแต่พอดีว่าวันนั้นเนี่ยผู้บริหารเขาถอนตัวก็ทำให้เหลือแค่มาซาฮิโร่กับพนักงานผู้หญิงคนหนึ่งจนนำไปสู่การล่วงละเมิดเกิดขึ้นในวันนั้น ไม่เพียงแค่นั้นครับมีนิตยสารดังของญี่ปุ่นชูกังบุญชุนออกมา เผยแพร่ข้อมูลอีกที่น่าตกใจบอกว่าเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ผู้บริหารฟูจิทีวีคนเดียวกันนี่แหละก็ได้จัดงานสังสรรค์ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในกรุงโตเกียวก็เชิญพิธีกรรายการในในฟูจิทีวีเนี่ยที่เป็นผู้หญิงเนี่ยมาสร้างความบันเทิงให้กับมาซาฮิโร่และก็ดาราทีวีผู้ชายคนอื่นๆพร้อมกับบุคคลที่มีชื่อเสียงคนใหญ่คนโตหลายคนก็มองว่านี่มันเป็นวัฒนธรรมขององค์กรที่เขาทำมาอย่างยาวนาน จากการที่ฝ่ายออกมาแฉเนี่ยมีหลักฐานว่ามาซาฮิโร่เนี่ยทำผิดจริงๆทำให้เจ้าตัวก็อยู่เฉยๆไม่ได้ครับต้องออกมาแถลงยอมรับความจริงว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นความจริงซึ่ง ฝั่งตัวเขาเองถึงขั้นประกาศลาออกจากวงการยุติบทบาททุกอย่างไม่ว่าจะเป็นรายการโชว์ประจำสัปดาห์ที่เขาดำเนินรายการรวมถึงถูกยกเลิกออกอากาศเป็นการชั่วคราวบางรายการที่เขามีส่วนร่วม รวมถึงรายการบันเทิงประจำสัปดาห์ที่เขามีเป็นพิธีกรอยู่บางรายการเนี่ยถึงขั้นงดออกอากาศโดยที่ไม่ได้ประกาศว่าจะเอายังไงต่อ ตัวเขาเนี่ยปฏิเสธว่าไม่ได้ใช้ความรุนแรงกับผู้หญิง และเหตุการณ์นี้เนี่ยเมื่อวันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมาเขาบอกว่าเขาได้ยุติเรื่องนี้อย่างที่รายงานไปบอกว่ามีการจ่ายเงินไปหลัก ถึงเกือบเกือบยี่สิบล้านบาทนี้แล้วก็ตัวเองเนี่ยก็ลาออกจากวงการการลาออกของเขาเนี่ยเกิดขึ้นไม่กี่วันหลังจากที่ประธานบริษัทฟูจิทีวีเนี่ยออกมาแถลงข่าวก่อนหน้านี้ประธานบริษัทเนี่ยแถลงข่าวก่อนทำให้มาซาฮิโร่เนี่ยลาออกตามแต่การแถลงครั้งแรกเนี่ยต้องบอกว่านี่แหละนำมาซึ่งความบานปลายความไม่พอใจของประชาชนชาวญี่ปุ่นเพราะตอนนั้นเนี่ยการแถลงข่าวเมื่อวันที่สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมาครับคือท่าทีของผู้บริหารหลายคนมองว่านี่ไม่ได้มีอารมณ์หรือความรู้สึกว่ารู้สึกผิดเลยนอกจากนั้นการแถลงข่าวเนี่ยเขาจำกัดให้เฉพาะนักข่าวบางกลุ่มที่เข้าไปทำข่าวคือเขาเลือกไม่ได้ให้เข้าทุกคน นักข่าวบางคนที่อยากจะเข้าไปตั้งคำถามไม่ได้อนุญาตให้เข้าไปแล้วก็ถ่ายทอดสดเพียงแค่ฟูจิทีวีของตัวเองเท่านั้นช่องเดียวพูดง่ายๆก็คือนักข่าวช่องอื่นไม่มีสิทธิ์เข้าไปถามนั่นแหละในการแถลงข่าวรอบนี้ หลังการแถลงข่าว โทโมอากิโคโซนี่แหละครับผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการความเสี่ยงของบริษัทไรท์ดีไซน์เขาบอกว่าการประชุมที่ฟูจิทีวีจัดขึ้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถยอมรับได้โดยเฉพาะในยุคนี้เนี่ยการที่คุณจะทำอะไรมันไม่โปร่งใสหรือไม่สามารถตอบคำถามสังคมได้อย่างโจ่งแจ้งมันบ่งบอกว่าคุณเนี่ยปกปิดอะไรบางอย่างหรือการแถลงข่าวรอบนี้มันเป็นการซื้อเวลาหรือยื้อเวลาอะไรบางอย่างครับนอกจากนั้นเจ้าเดิมนิตยสารเจ้าเดิมชูกังเนี่ยเขาก็ออกมาแฉเพิ่มว่าผู้บริหารประธานฟูจิทีวีรายนี้เนี่ยรู้เรื่องนี้มาแล้วกว่าหกเดือนแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วก็ไม่ลงมือทำอะไรเลยสักอย่างพร้อมกับบอกด้วยว่าเหล่าคนใหญ่คนโตของฟูจิทีวีมักจะจัดปาร์ตี้แบบนี้แหละแล้วก็บังคับผู้หญิงพนักงานผู้หญิงของฟูจิทีวีเนี่ยไปบำเรอคนใหญ่คนโตจากการใช้อำนาจถ้าไม่ไปก็ไม่ต้องคาดเดาเลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับหน้าที่การงานก่อนหน้านั้นหลังจากแถลงรอบแรกคุณผู้ชมสปอนเซอร์รายใหญ่ๆเนี่ยนิสสันโตโยต้าชิเซโด ไดอิชิรวมถึงไลฟ์ไดอิชิไลฟ์อินชัวเรนเนี่ยออกที่เป็นสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเนี่ยถอนตัวแบบถอนตัวเลยไม่เอาด้วยไม่สนับสนุนอีกต่อไปจนนำมาสู่เมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชม ยี่สิบเจ็ด มกราคมมีการแถลงข่าวอีกรอบเป็นรอบที่สองนี่คือภาพที่แถลงเมื่อวานนี้ครับก็มีมินาโตะโคอิจิประธานบริษัทและคาโนะชูจิประธานกรรมการบริหารเขาประกาศกลางที่แถลงข่าวเลยลาออกจากตำแหน่งเพื่อรับผิดชอบปัญหาที่เกิดขึ้นการแถลงข่าวคุณผู้ชมเมื่อวานนี้เริ่มแถลงตั้งแต่สี่โมงเย็นไปจบที่ราวๆตีสองของเมื่อคืนนี้เลยใช้เวลาไปกว่าสิบชั่วโมงคือเป็นการแถลงข่าวมาราธอนที่แบบไม่เคยมีใครแถลงข่าวยาวนานขนาดนี้ครับก็ถามว่ายาวนานเพราะอะไรเพราะว่านักข่าวเนี่ยก็ซักถามตลอดเวลากับเรื่องที่เกิดขึ้นต่างๆนานาในการแถลงข่าวก็แน่นอนว่าประธานบริษัทเนี่ยเขาก็ลาออกเขาก็บอกว่าเสียใจก็ขอโทษกับความไว้วางใจที่ประชาชนมีให้กับบริษัทก็เสียใจเป็นอย่างยิ่งก็กังวลว่าผลกระทบที่กับการถอนโฆษณาต่างๆวันนี้ก็เลยต้องออกมาพูดความจริงแล้วก็บอกว่าขออภัยอีกครั้งอย่างสุดซึ้งสำหรับการตอบสนองที่ผิดพลาดของฟูจิทีวีต่อสิทธิมนุษยชนและการปฏิบัติตามกฎหมายความล้มเหลวของการตอบสนองต่างๆนั่นนะคือยอมรับทุกอย่างแล้วก็บอกด้วยว่าอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันแรกที่มีการล่วงละเมิดทางเพศก็บอกว่าสุดท้ายแล้วผู้หญิงคนที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยก็ไม่ได้ติดใจเอาความก็ง่ายๆหลายคนประชาชนเขาก็บอกว่าพอไปจ่ายเงินปิดปากหรือไม่อย่างไรแต่ว่าพอพอมันก็มีกระแสออกมาเนี่ยพนักงานผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าใช้เวลาพักฟื้นเป็นเวลานานแล้วก็ไม่สามารถกลับไปทำงานได้ก็ ทางบริษัทก็บอกว่าเข้าใจความรู้สึกตรงจุดนี้ก็นี่แหละครับก็ทำดีที่สุดก็คือการขอโทษนั่นแหละ
ค่ะ
แต่ว่าในส่วนของการลาออกเนี่ยถามว่าจบไหมก็หลังจากนี้แน่นอนว่าวิกฤตของฟูจิทีวีครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นวิกฤตก้อนใหญ่แน่นอนคนที่จะเข้ามาบริหารต่อเข้ามารับช่วงต่อเนี่ยอะชิมิสึเคนจิคนนี้แหละเป็นประธานคนใหม่ที่จะต้องเข้ามารับช่วงต่อถึงสถานการณ์ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในขณะนี้หลายคนก็มองว่าโอ้โหยากแล้วแหละที่จะฟื้นฟูความเชื่อมั่นของประชาชนให้กลับมาเชื่อมั่นได้อีกครั้งแต่ว่า ริวโนสึเกะเอนโดรองประธานบริษัทฟูจิเนี่ยเขาก็บอกว่าการปรับเปลี่ยนผู้บริหารครั้งล่าสุดเนี่ยก็เป็นเพียงการปรับเปลี่ยนชั่วคราวและความรับผิดชอบของผู้บริหารต่อเหตุการณ์ดังกล่าวก็เอาเรียกสั้นๆง่ายๆว่าก็รับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นแหละครับก็คาดว่าเดี๋ยวจะมีความชัดเจนรายชื่อผู้บริหารชุดใหม่ออกมาประมาณปลายเดือนมีนาคมนี้ครับ
อืมนะก็ทำให้เห็นว่าอุตสาหกรรมโทรทัศน์ญี่ปุ่นเนี่ยก็ต้องทบทวนวัฒนธรรมองค์กรนะคะแล้วก็เราจะเห็นว่าภาคของฝั่งประชาชนเองก็ต้องต้องการความโปร่งใสนะคะอืมทีวี
อืม ครับ อืม อืม เรื่องนี้ต้องบอกว่า
สิบชั่วโมง
อะเนาะมันเป็นเรื่องที่แบบน่าเชื่อถือด้วยนะความน่าเชื่อถือ
ใหญ่จริง ใหญ่จริง
สิบชั่วโมงนี่ก็เท่ากับเราทำงานวันหนึ่งเลยนะ
อืม
โอ้โหเราดูซีรีส์วันหนึ่งเนี่ยสิบชั่วโมงนี่ยังไม่สามารถดูได้ยาวนานถึงขนาดนั้นเลยทีเดียว
อืม ก็เลยมีคนมองว่านี่ต้องการจะซื้อเวลาอะไรหรือเปล่าแต่ท้ายที่สุดลาออกแล้วใช่ไหมคะอืม
อื ม ครับแต่ว่าเขาก็บอกว่าในช่วงของสิบชั่วโมงที่แถลงข่าวเนี่ยคือนักข่าวเนี่ยไม่หยุดถามเลย
อืม
นักข่าวเนี่ยยิงหูยิงคำถามแบืบแบบรัวๆเลยบางคนเนี่ย
อ ม
นักข่าวเยอะด้วยใช่ไหมในภาพ
ถามหนัก เยอะสำนักข่าวต่างประเทศในประเทศนี้มากันแบบครบเลยนักข่าวบางคนเนี่ยต้องบอกโอ้โห hardcore มากถามผู้บริหารบอกว่าคำถามที่จะถามต่อไปนี้คุณตอบได้แค่ yes หรือ no เท่านั้น
อืม
เพราะว่าคำตอบที่เขาตอบส่วนมากก็อาจจะไม่ได้ตอบตรงประเด็นเป็นการเลี่ยงๆอาจจะไม่ตรงประเด็นนี่แหละนักข่าวก็เลยเหนื่อยและสัมภาษณ์ถามมาหลายชั่วโมงแล้วตอบได้แค่
เลี่ยงอ่า
yes กับ no แค่นั้น
อืม
ก็นี่แหละมีมีรายงานแบบก็สิบเล็กๆบอกมาด้วยว่ามีผู้บริหารบางคนที่มาแถลงข่าวเนี่ยมีกำหนดจะกลับบ้านด้วยรถไฟ
ค่ะ
รอบสุดท้ายนี่สักประมาณแบบเที่ยงคืนเที่ยงคืนกว่าๆเนี่ยแต่ว่าการแถลงข่าวเนี่ยมันไม่จบภายในเที่ยงคืนกว่าๆทำให้ผู้บริหารคนนั้นเนี่ยไม่สามารถไปขึ้นรถไฟทันในเวลาเที่ยงคืน
ก็ต้องยอมนะเพราะว่ามันเป็นภาพลักษณ์ขององค์กรด้วยแล้วก็แน่นอนว่าองค์กรทีวีเนี่ยเออก็ขึ้นอยู่กับสปอนเซอร์นะคะว่าเขาจะไปต่อไหมถ้าเกิดว่าคุณไม่เคลียร์ไม่โปร่งใสไม่แก้ปัญหานะคะอืม
อืม ครับ ครับ อืมแต่ว่าก็นั่นแหละเราต้องตามกันต่อว่าสุดท้ายเราเรื่องนี้จะจบยังไงกลับมาที่ใกล้ๆประเทศไทยกันบ้างครับกับเมียนมาสถานการณ์ในเมียนมาเนี่ยก็ยังคงโอ้โหคุณผู้ชมรายวันรายงานข่าวให้ฟังทุกวันเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นรายวันความรุนแรงเมื่อวานจำได้ไหมครับที่รายงานว่า
ค่ะ
รัฐบาลทหารเมียนมาเนี่ยเขาก่อออกกฎทางทหารว่าจะไปเอาใครก็ได้มาเป็นทหารถ้าอยากให้คุณมาเป็นทหารไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายวันนี้เริ่มปฏิบัติการนั้นเรียบร้อยแล้วมีการไปลักพาตัวไปจับตัวถึงบ้านเพื่อต้องการให้มาเป็นทหารเข้าสู่กองทัพครับ ในหลายๆเขตของนครย่างกุ้งไม่ว่าจะเป็นดะโกงติงกันจุนหรือว่าไหลเองเจ้าหน้าที่ระดับชุมชนภายใต้คำสั่งของคณะรัฐประหารเนี่ยเขาได้เริ่มดำเนินการตรวจสอบทะเบียนประชากรผู้หญิงเพื่อเตรียมเกณฑ์เข้าร่วมเป็นทหารหญิงก็สร้างความไม่พอใจและความหวาดระแวงในหมู่ประชาชนเป็นอย่างมากครับ กระบวนการนี้เนี่ยถูกอ้างว่าเป็นช่วงตรวจสอบรายชื่อโดยเจ้าหน้าที่จะเข้าตรวจสอบว่าเจ้าของชื่อยังอาศัยอยู่ในบ้านตามทะเบียนบ้านหรือไม่ แม้แต่ผู้หญิงที่แต่งงานแล้วก็ไม่รอดครับก็ยังถูกร่วมอยู่ในบัญชีนี้ด้วย และมีรายงานว่าเอกสารที่ยื่นคัดค้านไม่ได้ช่วยป้องกันการถูกเรียกตัวเลยแม้จะส่งเอกสารยืนยันสถานะการแต่งงานไปแล้วพวกเขาก็ยังยืนยันว่าจะเรียกตัวไปร่วมรบอย่างแน่นอนนอกจากนี้ในพื้นที่เขตเมืองย่างกุ้งมันดันเลและก็ภูมิภาคอื่นๆของเมียนมาเนี่ยมีรายงานการลักพาตัวทั้งผู้ชายและผู้หญิงเพิ่มมากขึ้นทุกวันเหตุการณ์นี้เนี่ยสร้างความหวาดกลัวให้กับชุมชนทั่วประเทศหลายครอบครัวไม่กล้าปล่อยให้คนในบ้านเนี่ยอยู่ในบ้านโดยลำพังหรือแม้กระทั่งเวลากลางคืน ข้อมูลจากเครือข่าย ซี ดี เอ็ม เนี่ยระบุว่าคณะรัฐประหารเนี่ยเขาได้เริ่มจัดเตรียมโรงเรียนฝึกอบรมสำหรับทหารหญิงมาตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้วก็ดำเนินการเหล่านี้เนี่ยสะท้อนให้เห็นว่าความพยายามของคณะรัฐประหารในการเสริมกำลังพลเพื่อค้ำจุนอำนาจสร้างความกังวลและแรงต้านทานจากประชาชนอย่างกว้างขวางครับ อืม ต่อเนื่องกันเลยคุณผู้ชมนี่เขาไปจับถึงบ้านไปเข้าสู่โรงเรียนทหารโรงเรียนทหารของเมียนมาเนี่ยเขามีกันแบบจริงจังเลยนะเขามีเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะโรงเรียนฝึกทหารเพื่อเข้าไปร่วมรบก่อนหน้านี้เนี่ยโรงเรียนทหารที่ใหญ่ที่สุดนี่อยู่อยู่ที่พินอูวินแต่ตอนนี้น่าจะไม่ปลอดภัยย้ายฐานทัพโรงเรียนนี้เข้าไปอยู่ที่เนปิดอร์ครับ เนื่องจากความกังวลด้านความปลอดภัยจากการโจมตีของกลุ่มต่อต้านรัฐบาลที่มันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเลยตอนนี้กองทัพเมียนมาเนี่ยกำลังเร่งดำเนินการย้ายโรงเรียนทหารจากเมืองพินโอวินไปยังมหาวิทยาลัยเยซินในเขตเซยาทุริกรุงเนปิดอร์ข้อมูลนี้ก็มีการเปิดเผยออกมาจากแหล่งข่าวในกรุงเนปิดอร์เมื่อวานนี้ มหาวิทยาลัยเยซินในเขตเซยาทุริเนี่ยปัจจุบันก็เป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สัตวแพทย์มหาวิทยาลัยป่าไม้ซึ่งก็มีรายงานว่ามหาวิทยาลัยเหล่านี้ก็อาจจะถูกย้ายไปที่เมืองมาอูปินในเขตอิราวดีเพื่อที่จะเปิดทางสำหรับการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานของโรงเรียนทหารที่จะย้ายมา การย้ายโรงเรียนทหารไปที่เนปิดอร์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นแผนที่เตรียมไว้นานแล้วครับและมีการสั่งการล่วงหน้าเพื่อเตรียมย้ายนักศึกษาทั้งหมดไว้แล้วขณะเดียวกันเมืองพินอูวินเนี่ยซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงเรียนทหารในปัจจุบันก็กำลังเผชิญกับข่าวลือว่าอาจจะถูกกลุ่มต่อต้านรัฐบาลโจมตีก่อนหน้านี้พื้นที่นี้เนี่ยเคยถูกโจมตีมาแล้วรอบหนึ่งด้วยขีปนาวุธก็เสียหายหนักมากอดีตนายทหารเมียนมาเนี่ยรายหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าการย้ายโรงเรียนทหารเนี่ยมันอยู่ในแผนของผู้นำกองทัพแต่สถานที่ที่เหมาะสมเนี่ยมันก็ต้องดูหลายอย่างตอนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่พร้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยทำเลที่ตั้งพื้นที่เมืองพื้นที่อย่างเมืองมิถิลาบอบีหรือย่างกุ้งเนี่ยมันมีข้อจำกัดหลายอย่างว่าทำไมถึงไม่ไปที่นั่นแต่ว่าพื้นที่มหาวิทยาลัยเยซินที่เนปิดอร์เนี่ยอาจจะเหมาะสมที่สุดก็ไม่ว่ากองทัพจะย้ายไปที่ไหนกลุ่มต่อต้านก็คาดว่าก็ไม่ปล่อยครับก็น่าจะโจมตีอยู่ดีแหละการย้ายโรงเรียนทหารครั้งนี้ไม่เพียงแต่ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเท่านั้นนะครับแต่ต้องพิจารณาถึงสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นอาคารเรียนหอพักสนามฝึกและสภาพภูมิอากาศที่เหมาะสมด้วยแม้ว่าพินอูวินเนี่ยจะมีความพร้อมในด้านเหล่านี้ก็ตามแต่สถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ตอนนี้ต้องบอกว่ามันมันมันอาจจะสุ่มเสี่ยงที่จะโดนโจมตีได้ก็ทำให้ต้องรีบย้ายอย่างเร่งด่วนเขตชยาทิริในกรุงเนปิดอร์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นที่ตั้งของกองบัญชาการใหญ่ของกองทัพเมียนมาเลยนะแล้วก็ยังเป็นพื้นที่พักอาศัยของผู้นำกองทัพอีกด้วยก็ต้องบอกว่าความปลอดภัยสูงสุดแหละในเขตนี้ก็ย้ายมาก็คาดว่าอยู่ใกล้หูใกล้ตาอืมครับ
อืมซึ่งคณะนี้เรียกได้ว่าเป็นคณะรัฐประหารได้ไหมเนาะ
ก็นี่แหละกองทัพของเขาเลย
ใช่ไหมคะ
กองเดียวกันนี่แหละอืม
อืมมันก็เลยความไม่มั่นใจความไม่เชื่อมั่นอะไรต่างๆนานานะคะอืม
ครับ อืมไม่จบแค่นั้นครับเรื่องของเมียนมาเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกว่าโอ้โหมันมันเข้มข้นขึ้นไปอีกล่าสุดเนี่ยมีคนออกมาแฉว่ากองทัพเมียนมาเนี่ยใช้ยาเสพติด
อืม อืม
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆเพื่อกระตุ้นเหล่าทหารของเขา
ค่ะ
ในการไปรบต่างๆนานาเหมือนปลุกใจอ่ะใช้ยาเสพติดให้กองกำลังทหารเนี่ยมีแรงมีกำลังเรื่องนี้เนี่ยมีหลักฐานในการออกมาเขาไม่ได้พูดลอยๆเขาพูดด้วยกันมีหลักฐานคือไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นเหล้าหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยถูกขนส่งผ่านเฮลิคอปเตอร์ปรากฏว่ามีเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งเนี่ยมันตกครับพอไปเจอไปดูเฮลิคอปเตอร์ตกเนี่ยไปเจอยาเสพติดเจอเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จำนวนมากครับฐานแมบลีในเมืองบีลินที่รัฐมอญของกองทัพเมียนมาเนี่ยกลายเป็นประเด็นร้อนหลังพบว่าเสบียงที่ส่งมาทางอากาศสู่ฐานนี้เนี่ยเต็มไปด้วยยาเสพติดแล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งคาดว่าถูกนำมาใช้กระตุ้นขวัญกำลังใจและความฮึกเหิมของทหารในสถานการณ์สมรภูมิที่ตึงเครียดรายงานระบุว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาครับกองทัพเมียนมาเนี่ยเขาใช้เครื่องบินลำเลียงเสบียงมายังฐานแมบลี แต่มีบางส่วนมันตกในพื้นที่ที่กลุ่มกองกำลังปฏิวัติควบคุมได้ เมื่อเจ้าหน้าที่กองกำลังเขาไปตรวจสอบเนี่ยไปพบเสบียงประกอบด้วยอาวุธจำนวนเล็กน้อยอาหาร แต่ที่น่าตกใจอย่างที่บอกไปก็คือยาบ้า ซึ่งเป็นยาเสพติดชนิดกระตุ้นระบบประสาทจำนวนมาก พร้อมกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จำนวนมาก เขาบอกว่าสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าใช้ยาเสพติดและเครื่องมึนเมาในการกระตุ้นกำลังพลของตัวเอง แสดงถึงสภาพที่อ่อนแอทั้งร่างกายและจิตใจของทหารเมียนมา นอกจากนี้ย้อนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กองทัพเนี่ยยังเสริมกำลังคนและอาวุธเข้าสู่ฐานแมบลีนี้ด้วยรถยนต์จำนวน สิบ คัน รวมถึงรถพลเรือนที่ใช้บรรทุกปืนใหญ่ขนาดใหญ่ คาดว่าเป็นปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยสอง มอมอครับ ขณะเดียวกันกองทัพเนี่ยยังคงใช้โดรนและเครื่องบินในการโจมตีทางอากาศอย่างต่อเนื่อง และยิงปืนใหญ่เข้าไปในพื้นที่ชนบทของเมืองบีลิน ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยต้องใช้ชีวิตด้วยความหวาดกลัว การเปลี่ยนแปลงวิธีการปฏิบัติการในสมรภูมิกองทัพเมียนมาครั้งนี้เนี่ยถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด เนื่องจากสะท้อนถึงปัญหาเชิงโครงสร้างภายใน ที่อาจบานปลายไปสู่ความไม่สงบในวงกว้างได้ครับ
อืมไม่เข้าใจตรรกะเขานะคะที่ไปพึ่งพายาเสพติดด้วยเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยกระตุ้นขวัญกำลังใจให้กับกองกำลังใช่ไหมคะกองพล
ครับ อืม
นะก็ไม่ได้เป็นการดำเนินงานที่สร้างสรรค์เลย
อืม เรื่องนี้ก็ต้องต้องต้องตามกันต่อยาเสพติดมาจากไหนเอามาจากไหนแหล่งมายังไงนี่ก็เรื่องใหญ่ที่
ค่ะ โอ้ อืม
<laughs> เราจะต้องตามกันต่อ ยังอยู่ที่เมียนมาครับคุณผู้ชมเรื่องของเมียนมาเนี่ยอะ
ค่ะ
มาเอาเรื่องนี้สั้นๆแล้วกันตอนนี้เนี่ยหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์เข้ารับตำแหน่งเขาก็ชัดเจนในการประกาศที่จะไม่ช่วยเหลือนานาประเทศประเทศไหนที่เคยส่งเงินช่วยเหลือหรือว่าให้การสนับสนุนอยู่ตอนนี้หลายประเทศเริ่มจะเดือดร้อนหนึ่งในนั้นก็คือเมียนมาครับค่ายผู้ลี้ภัยชายแดนเนี่ย รับเงินสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกามาโดยตลอดหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์เข้ามา สหรัฐประกาศจะระงับเงินช่วยเหลือเป็นเวลา เก้าสิบ วันครับ เรื่องนี้ บี บี ซี ของเมียนมาเนี่ยรายงานว่าเนื่องจากรัฐบาลสหรัฐได้ระงับความช่วยเหลือเป็นเวลา เก้าสิบ วันเพื่อทบทวนการใช้จ่ายของโครงการพัฒนาระหว่างประเทศทำให้องค์กรช่วยเหลือผู้ลี้ภัยบริเวณชายแดนไทยเมียนมาและกลุ่มประชาสังคมในท้องถิ่นเนี่ยบางกลุ่มกำลังเผชิญกับความยากลำบากในการที่สหรัฐเนี่ยไม่สนับสนุนเงินแล้ว นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าโรงพยาบาลสำหรับผู้ลี้ภัยในค่ายแห่งหนึ่งก็ต้องลดจำนวนเจ้าหน้าที่ทั้งหมอทั้งพยาบาลเนื่องจากสหรัฐเนี่ยระงับเงินทุนก็ไม่มีเงินจ้างเงินเดือนให้กับหมอและพยาบาล คุณสุนัยผาสุขคนนี้เป็นที่ปรึกษาองค์กร Human Rights Watch ประจำประเทศไทยก็ได้โพสต์ X เผยแพร่เอกสารภาษาเมียนมาที่ระบุว่าคำสั่งระงับความช่วยเหลือจากต่างประเทศของรัฐบาลทรัมป์ทำให้โรงพยาบาล เอ็น จี โอ อเมริกันในค่ายผู้ลี้ภัยชายแดนไทยเมียนมาต้องหยุดปฏิบัติงานทันที ผู้ป่วยทั้งหมดต้องย้ายออกทันทีเช่นเดียวกัน แต่ไม่สนับสนุนค่ายผู้ลี้ภัย แต่สหรัฐยืนยันว่ายังช่วยเหลือสนับสนุนผู้ลี้ภัยโลหินจาหรือว่าโลหิงญาที่เรารู้จักเนี่ยเหมือนเดิมครับ รัฐบาลสหรัฐก็ยังคงยืนยันที่จะให้ความช่วยเหลือผู้ลี้ภัยชาวโรฮิงญาที่อาศัยอยู่ในบังคลาเทศต่อไป ตามที่นายชาฟิกุลอารามโฆษกที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติออกมาเปิดเผยบอกว่าแม้ว่าการเข้ามาดำรงตำแหน่งของโดนัลด์ทรัมป์ จะมีการระงับโครงการช่วยเหลือระหว่างประเทศเป็นการชั่วคราวถึง สาม เดือน แต่ชาวโรฮิงญาในบังคลาเทศเนี่ยก็ยังคงช่วยเหลือต่อไปครับอืม
นี่ก็เป็นเรื่องของสหรัฐนะคะ
อืม
ยังกำลังจะถามคุณโออยู่ว่าเอ๊ะวันนี้จะมีเรื่องเกี่ยวกับสหรัฐเกี่ยวกับทรัมป์ไหม
มีแน่นอนเมื่อวานทั้งสองท่านจำได้ไหมพี่แววบอกว่าอ่าเป็นเกมการเมืองคุณเอื้อยบอกว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรอีกเขาจะกลับลำอะไรอีกเป็นดังที่ว่าจริงๆครับคุณผู้ชมก่อนหน้านี้ออกจาก ดับเบิลยู เอช โอ วันเดียวผ่านไปกลับเข้าไปเหมือนเดิมวันนี้โอ้โหเมื่อวานจำได้ไหมวาทะสงครามน้ำลายกับประธานาธิบดีโคลัมเบียที่มันหนักหน่วงมากๆที่มันซัดกันชนิดที่แบบจะคืนดีกันได้ยังไง
ค่ะ
ผ่านไปแค่วันเดียวคุณผู้ชมเขาคืนดีกันแล้วครับ
อืม
เขาคืนดีกันแล้วเขาไม่คว่ำบาตรโคลัมเบียแล้วนะครับเขาไม่ขึ้นภาษีเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับโคลัมเบียแล้วครับเพราะว่าคุยกันตกลงกันได้เรียบร้อยแล้วคนกลางอย่างเรานี่ ต้องเรียกว่าอะไรดีตอนนี้
เราเป็นคนกลางไปแล้วใช่ไหม
<laughs> คนกลางนำเสนอข่าวตอนนี้รายวันอะทำเนียบขาวของสหรัฐเนี่ยออกมาแถลงข่าวกลางดึกเมื่อคืนนี้เลยครับบอกว่าโคลัมเบียตกลงที่จะรับผู้อพยพจากสหรัฐเรียบร้อยแล้วและก็ไม่บังคับบทลงโทษที่ขู่ไว้ก่อนหน้านี้ในเรื่องของการขึ้นภาษีต่างๆนานาสหรัฐเนี่ยระบุว่ารัฐบาลโคลัมเบียตกลงตามเงื่อนไขทั้งหมดของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์รวมถึงการรับคนต่างด้าวผิดกฎหมายทุกคนที่เดินทางกลับจากสหรัฐอย่างไม่มีข้อจำกัดรวมทั้งการเดินทางเข้าไปโดยเครื่องบินทหารสหรัฐโดยไม่มีการตั้งข้อจำกัดหรือเรื่องความล่าช้าต่างๆนานาเนี่ยจะไม่มีแล้วทำเนียบขาวบอกได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทำให้ชาวโลกเห็นชัดเจนว่าอเมริกาเนี่ยได้รับความเคารพอีกครั้งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็ยังคงจะปกป้องอำนาจอธิปไตยของประเทศอื่นๆอย่างเข้มแข็งรวมถึงของสหรัฐด้วยและก็คาดหวังว่าประเทศอื่นๆทั่วโลกจะให้ความร่วมมือเต็มที่ในการยอมรับการเนรเทศพลเมืองของตัวเองที่ออกจากสหรัฐจะต้องรับกลับประเทศนะครับแถลงการของทำเนียบขาวก็บอกด้วยว่าร่างคำสั่งเกี่ยวกับการขึ้นภาษีและการคว่ำบาตรโคลัมเบียจะถูกเก็บสำรองเอาไว้ก่อนและยังไม่มีการลงนามเว้นแต่โคลัมเบียจะไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงที่คุยกันไว้ ขณะที่หลุยส์กิลเบโต มูริโลรัฐมนตรีต่างประเทศของโคลัมเบียก็ออกมาแถลงการ หลังจากทำเนียบขาวไม่นานในช่วงดึกเช่นเดียวกันบอกว่าพวกเขาเนี่ยเอาชนะอุปสรรคร่วมกับรัฐบาลสหรัฐได้แล้วรัฐบาลโคลัมเบียพร้อมที่จะใช้เครื่องบินของประธานาธิบดีเพื่ออำนวยความสะดวกในการรับชาวโคลัมเบียจากสหรัฐเดินทางกลับโคลัมเบียในฐานะผู้ที่ถูกเนรเทศนั่นเองครับอืมก็เป็นอันว่าจบ happy ending
จบไวจัดใช้คำนี้ได้เลยนะคะทั้งขึ้นภาษีทั้งคว่ำบาตรจบไปแล้วเรียบร้อยปิดดีล
ครับ อืม ภายในวันเดียว
ค่ะ
ครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube Matichon TV ด้วยนะครับ